หลังจากที่บรรดาปรมาจารย์ด้านศิลปะ ออก เคี่ยว เค้น เฟ้น หา ยอดฝีมือจากเด็กศิลป์ทั่วประเทศ ตอนนี้เราได้ยอดฝีมือ สิบ คนสุดท้ายแล้วครับ พวกเขาจะต้องฝ่าฟันกับ สิบเอ็ด ภารกิจ เพื่อพิสูจน์กันว่า ใครที่จะเหมาะสมกับตำแหน่งสุดยอดฝีมือของรายการต้นศิลปะ พร้อมกับคว้าเงินรางวัล หนึ่งแสนบาทไปครอง ในที่สุดเราก็มาถึงภารกิจสุดท้ายที่บรรดาเหล่าต้นกล้าทางศิลปะจะต้องสร้างงานศิลปะของเขาขึ้นมาสำหรับวันนี้พวกเขาจะต้องเผชิญกับอะไร เราตามพวกเขาไปที่ Monster World ชลบุรีกันครับ และที่นี่น้องๆจะต้องพบกับสัตว์ประหลาดที่ทั้งแปลกและน่ากลัว ซึ่งหาดูได้ไม่ง่ายเลยนะครับเนี่ย พวกเขามาดูสัตว์ประหลาดกันทำไม สักครู่ได้รู้กันแน่ครับ สำหรับปรมาจารย์ที่จะมาตัดสินพวกเขาในภารกิจนี้ก็คือ อาจารย์ประทีปคชบัว สุดยอดปรมาจารย์เซอร์เรลิสต์ของเมืองไทย
อ่า วันนี้เป็นไงมาเช้านี้หนาวไหม เนี่ยเรามาถึงที่ที่เรา เป็นแรงบันดาลใจนะมีสัตว์ประหลาดให้เราได้ดู เนื้อหาก็คือเราต้องการให้เราเห็น ว่า สัตว์ต่างๆเนี่ยมันจะเป็นแรงบันดาลใจของเราได้ยังไง เพราะว่าอาจารย์อยากให้มี วิสัยทัศน์ทางนี้ก่อนไม่ใช่แบบนึกนึกเอง มองดูว่ามันมีอะไรแล้วเรามาดัดแปลงเป็นเป็นงานเซอร์งานที่แบบเหนือจริง เพราะว่ากิจกรรมของเราก็คือได้มายุ่งกับอาจารย์เนี่ย ในเรื่องของ surrealist นะ วันนี้ ทำงานนอกเหนือจากนี้ไม่ได้ขอให้พวกเราสนุกแล้วก็มีความสุขกับ การดูและการถามเดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายว่าไอ้นี่เป็นอะไรเป็นอะไรแล้วเราไปใช้กับงานได้นะเดี๋ยวเราพวกเราเข้าไปในในนี้กันแล้วก็ ดูให้เต็มที่ แล้วก็มีอะไรค่อยคุยกันอีกทีไป อ่ะหลังจากที่เราได้เดินเข้ามาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะได้ดูสัตว์ทั่วๆไป วิธีการก็คือ เราควรจะดูพวกนี้ให้เป็นดูแล้วรู้สึกยังไงเนี่ยเอาไปใช้ได้เอาเก็บไว้เออมันมีอุตส่าห์มาทั้งทีเนี่ยอยากให้ดู แล้วก็ เก็บเอาไปใช้ให้ได้ นะ มา
ที่แท้อาจารย์ประทีปก็พาน้องๆมาเพื่อหาแรงบันดาลใจในการเขียนภาพนั่นเองครับ
เราคอยาวหน้ามันตลกมากนะ ตาตามันจะติดกัน ไอ้เนี่ยพวกเนี้ยสัตว์พวกเนี้ยหาดูได้ยากมากเลยเนี่ยในเนี่ย ในธรรมชาติเนี่ยเราไม่แทบไม่ค่อยได้เห็นเลย ปลาไหลไฟฟ้า เหมือนดาบนะลักษณะมันเหมือนดาบ ช็อตที่ถ้าถ้าถ้าเรามือเข้าไปนะ สามารถช็อตช็อตเราชักได้เลย งูเหลือมป่างูเหลือมป่าเยอะหน่อย นี่ดูนี่เท่ไหม กระรอกบินยักษ์ มันไม่มีที่ให้มันบิน นี่เราสามารถใส่ปีกให้มันได้เลย
หลังจากที่อาจารย์พาชมสัตว์ต่างๆ ทำให้เหล่าต้นกล้าเกิดแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงานกันไปแล้ว ก็ถึงคราวที่จะขอนั่งพักเพื่อทราบถึงเทคนิคที่ไม่ลับของอาจารย์กันนะครับ
เดี๋ยวไปที่บ้านเนี่ยจะบอกวิธี อาจารย์เป็นคนที่ชอบสเก็ตงานที่เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเวลาเราเราขยายใหญ่เนี่ย มันจะเป็นเติมเติมคำในช่องว่างเลย แบบปุ๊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 บแต่ถ้าเกิดเราเราไม่ไม่สเก็ตให้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะมันจะมีบางจุดที่มันโล่งอ่ะแล้วมันนั่งปวดหัว เดี๋ยวไปบ้านเดี๋ยวไปบ้านแล้วแล้วจะรู้สึกว่าเอออยากเปลี่ยนตัวเอง
แถมอาจารย์ของเรายังใจดี เปิดบ้านให้น้องๆได้ล้วงลึก และยังเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจที่สำคัญมากๆ เพราะถ่ายทอดออกมาจากผลงานจริงที่ยอดเยี่ยมของอาจารย์อีกด้วยครับ
เนี่ยภาพนี้ก็จะเป็นภาพที่ค่อนข้างเข้าถึงในจิตใจศิลปินก็คือศิลปินจนอยู่แล้วในตัว มีแต่งาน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 ดีเนี่ยก็จะมีแต่คนมาซื้อในเนี้ยมีซื้อในเสื้อมีเงินมาปึกหนึ่งเพื่อจะซื้อ แล้วก็มาเอางานดีๆของเราไปแล้วก็ต่อราคาเรา ในขณะที่เราจนจนคือต้องกินมาม่าต้องอดทนในในรูปเนี่ยอาจจะต้องถามได้เป็นจุดแล้วว่าทำไมต้องเป็นอย่างนี้ เพราะว่าหมูที่เป็นเป็นข้าวโพดเนี่ยก็คือ ตัวแทนของความอดอยาก คือเราอยากกินน่ะแต่ว่ามันมันไม่ค่อยจะมี แล้วก็กล้วยมันก็จะออกมาเป็นสีแดงคือกล้วยไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยที่คนที่จะเอาเงินมาให้เรานะ เอออยากให้เห็นรูปนี้รูปนี้ก็คือ เขียนไม่นานแต่ว่าเขียนแล้วมีความสุขมาก มันเกิดมาจากอะไรรู้ไหม เกิดมาจากเราเห็นช้างวาดรูปเป็น เขียนวิวได้เขียนอะไรในทีวีอ่ะเราไปดูเอ๊ะเราก็เลยมาสะท้อนว่าถ้าวันหนึ่งพวกเราไม่เรียนศิลปะหรือว่าเขียนรูปไม่เป็นช้างมันก็คงจะเขียนรูปได้ดีกว่า ในเรื่องก็คือว่าพระเอกของเราเป็นลิงตัวผู้เนี่ยเขาพาแฟนมา มามาให้เขียนรูปชื่อภาพนี้ชื่อภาพว่าสวยกว่าตัวจริง เวลาเราเขียนรูปล่ะจะมีคนบอกว่าช่วยเขียนหนูหนูช่วยเขียนผมช่วยเขียนฉันให้สวยกว่าตัวจริงได้ไหม เขาก็เลยเขียนให้ออกมาเป็นไม่ใช่ลิงแต่ว่าก็ชอบชื่นใจก็คือเนื่องจากว่า surrealist มันเป็นไปได้หมด จริงๆแล้วเมืองทั้งเมืองเนี่ยคือลิง เนี่ยเป็นลิง แต่เราสะท้อนว่าอยู่ในยุคของวิกตอเรียพร้อมกับ อยู่ในเมืองไทย อ่าอันนี้ก็เป็นรูปพระเอกของบ้านเพราะว่าเป็นรูปที่เขียนแรกๆแล้ว นำไปส่งไปส่งประกวดที่ญี่ปุ่นแล้วได้เข้ารอบ งาน ชุดนี้คือ ปีสี่สามมันอยู่ในยุคของปีที่เขาเรียก ฟองสบู่ เกี่ยวกับเรื่อง ชีวิตลำเค็ญน่ะชื่อภาพชื่อว่าปากกัดตีนถีบ คือช่วงนั้นน่ะคนที่อยู่ในช่วงนั้นไม่ว่าพ่อแม่เราหรือว่าญาติพี่น้องเราเนี่ยจะค่อนข้างลำบาก งานชิ้นนี้จึงอยากจะอธิบายยาวหน่อย คือตัวเนี้ยก็คือตัวศิลปินหรือคนในยุคนั้นนั่นเอง ที่ยุคนั้นจะเป็นยุคกดขี่ทาง ผู้มีอำนาจกดขี่ คนตัวเล็กๆคนจนนั่นเอง แล้วก็อย่างที่ถามว่าตัวเนี่ยคืออะไรมันก็คือคนสมัยนั้นน่ะจะมีชีวิตง่ายๆอย่างอาจารย์เนี่ยก็จะเป็นคนที่ชอบกินบะหมี่ แล้วก็ท้องไม่ค่อยดีในคนสมัยก่อนช่วงนั้นน่ะจะเป็นคนจนเป็นศิลปินจน แล้วก็ยุคนั้นน่ะคนมักจะไม่มี ทางรัฐบาลแย่ ก็เลยต้องบนบานศาลกล่าวด้วยตัวเอง คือ โชคลางถือโชคลางตลอดแล้วก็ บนบานเพื่อที่จะให้ได้สิ่งนั้นมา อีกอันที่จะบอกตอนตอนจบนี่ก็คือไอ้ไอ้หม้อข้าวเนี่ย หม้อข้าวเนี่ยก็คืออาจารย์มีเพื่อนที่เป็น คนที่ชอบลงทุน ด้วยหม้อข้าวหม้อสุดท้ายของเขาคือเงินเดือนสุดท้ายของเขาที่เขาเก็บมาแล้วเขา ลงทุน ทำเปิดร้านอาหารหรือทำกิจการของเขา ไม่สำเร็จมันจึงออกลูกออกมาเน่า เนี่ยคือลูกคือไม่ก็ไม่ไม่สามารถที่จะเจริญเติบโตได้คือคนในยุคนี้จะเป็นยุค สี่สิบ เนี่ยจะเป็นยุคที่ล้มละลายเยอะมาก
ภาพของอาจารย์นั้นล้วนแฝงไปด้วยเรื่องราว และชั้นเชิงในการนำเสนอจินตนาการที่เหนือจริง ไม่รู้ว่าน้องๆ จะเอาสิ่งที่พบเห็นในวันนี้ ไปเป็นแรงบันดาลใจในการทำงานภารกิจนี้ได้มากน้อยแค่ไหน ต้องคอยลุ้นกันแล้วล่ะครับ
อ่าเป็นไง เจอกันแล้ว ตอนนี้ได้ลุยกันจริงๆได้เห็นงานจริงได้เห็นสัตว์ประหลาดที่เราไปดูที่พัทยา แล้วก็ไปได้เห็นงานของอาจารย์ด้วยที่บ้าน งานแนวเซอร์ พวกเราจะคิดยังไงจะทำยังไงก็น่าจะไม่ยากแล้วมีเวลาสิบสองชั่วโมงนะ อาจารย์ไม่มีเวลาที่จะอยู่กับพวกเราแต่จะเอาใจช่วยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาตรวจงานสิบสองชั่วโมงเต็มที่ไปเลยพวกเราสู้ไหม นั้นแปลงกายแปลงร่างเลยลุย